มาดูนะครับ บทที่ 6 เนาะบทที่ 6 ข้อ 2 นะครับ เราใช้ปากกาสีนี้นะครับ บริษัทนาวานะผลิตและจำหน่ายสินค้านะโดยมีค่าเงินในปี 200 x8 นะฮะบอกว่ามีวัตถุดิบทางตรงผมก็เขียน IDM ค่าแรงทางตรง ค่าใช้จ่ายการผลิต ที่เป็น variable cost นะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายการผลิตที่เป็น fixed cost เนาะ มี S&A ที่เป็น variable cost อีกต่างหาก แล้วก็ FC นะ ก็เป็นตามนี้เนาะ นี่เป็นต่อหน่วย 50 50 แล้วก็ 10นะที่เป็นvariable cost ใช่ไหมครับ นี่ก็มีค่าใช้จ่ายการขายและบริหารผันแปรอีก 20 บาท นะที่เหลือก็จะเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตตัวนี้คงที่ 200,000 บาทต่อปี แล้วก็ค่าใช้จ่ายการผลิต ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายในการขายและการบริหารคงที่อีก 250,000 บาทกำลังการผลิตปกติ 5,000 หน่วยต่อปีนะครับขอไปจำนวนที่ผลิตได้นี่คือปริมาณ ที่ผลิตได้ แน่นอนหมายถึงว่าจริงนะ ผลิตได้จริงนะ 5,000 เบิร์นว่ามันเท่ากัน นะครับ มีราคาขาย price นะ price ก็คือราคาขายต่อหน่วยนะจำนวนหน่วยที่ขายได้ นี่คือ volume sale volume sold ขายไปแล้วนะครับ 2,500 หน่วยนะครับเขาก็ถามว่านะต้นทุนต่อหน่วยของ ต้นทุนสินค้าต่อหน่วยนะครับตามวิธี ต้นทุนผันแปรเนี่ยเท่าไหร่นะครับตามวิธีต้นทุนผันแปรแต่มันต้องเป็นต้นทุนสินค้านะ ใช่ไหมต้นทุนการผลิตนะครับ เป็นเท่าใดนะครับเราก็มาดู เขาเป็น blank form ให้เลยนะแล้วก็ลองมาทำดูนะครับ ต้นทุนการผลิต ตามวิธี นะต้นทุนผันแปรนะครับ เราก็จะใช้ DM DL แล้วก็ FOH ที่เป็น variable cost นะ เขาถามต้นทุนการผลิตต้นทุนสินค้าเท่านั้นเนาะไม่ได้ถามต้นทุนขายนะครับแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นดึงเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการผลิตที่อยู่ในโรงงานนะ50 50 แล้วก็ 10นะอันนี้ก็ตอบแล้วเนี่ย
อ๋อยังเลยพี่
ต่อยูนิตนะ
เขาบอกว่าแค่คุยแค่นี้มันไม่ได้
ก็รวมไปแล้วเท่าไหร่นะผมจะตอบ60ไม่ใช่นะครับ110 บาทต่อหน่วยนะครับ
ว่า ลงอีก
นะ
สาขาได้เลย
ก็เนี่ยนี่คือคำตอบเลย นี่คือข้อ 1 ข้อ 2 ถามว่ากำไรส่วนเกินต่อหน่วยเป็นเท่าไหร่นะครับถามว่ากำไรส่วนเกินต่อหน่วยเป็นเท่าไหร่นะครับปกติแล้วเนี่ยกำไรส่วนเกินก็คือจะเอาข้อ2เนาะ กำไรส่วนเกินเนี่ยจะเท่ากับ ขาย เขาถามต่อหน่วยเหรอ ต่อหน่วยโอเค เขาถามต่อหน่วยนะครับลบด้วย variable cost เท่ากับ ไม่ใช่ขายสิ นะครับขออภัยถ้าถามว่ากำไรต่อหน่วยใช่ไหมครับเราจะใช้ price นะไม่ใช่ใช้ยอดขาย S เราถือว่าเป็นยอดขายใช่ไหมครับ price เนี่ยจะเป็นราคาขายต่อหน่วย ลบด้วย variable cost ต่อหน่วย สิ่งที่เราจะได้ก็คือ CM ต่อหน่วย ทีนี้เราก็มาดูนะครับ price ของเราเนี่ยราคาขายของเราเนี่ย ผมขออนุญาตเขียนเป็นแนวระนาบแล้วกันนะ price ของเราอยู่ที่260นะฮะ ลบด้วย variable cost variable cost ของเราเนี่ยถ้าที่เป็นต้นทุนการผลิตเนี่ยนะครับต้นทุนสินค้าอยู่ที่110แต่ว่ามันไม่หมดนะ ฮะเวลาเราคำนวณของในส่วนของกำไรส่วนเกินเนี่ยนะครับเราต้องนำ variable cost ทั้งหมดนะไม่ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการผลิต หรือว่ามันเป็นในส่วนของการบริหาร ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารถ้ามันเป็นผันแปร เรามองแค่มันเป็นผันแปรหรือว่าคงที่ถ้าเป็นผันแปรไม่สนว่ามันจะอยู่ในส่วนของการผลิตว่าหรือว่าเป็นในส่วนของการขายและบริหารเราดึงมาหมดเลยตอนนี้อันนี้เป็นส่วนของการผลิตละ ไอ้110เนี่ยใช่ไหมฮะที่เราคำนวณได้มานะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวนี้ อีก20 บาทนี้ นะฮะ เพราะฉะนั้นลบกันก็คือเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมไม่อยากลบเองเนาะนักศึกษาลองลบด้วยแล้วกันนะครับ260ลบด้วย130นะครับเบิร์นเท่ากันพอดีก็คือ130 บาทต่อหน่วยนะครับ นี่ก็คือตอบข้อ2นะฮะเราได้แล้วนะค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่ต่อหน่วยเป็นเท่าไหร่นะครับขออนุญาตเขียนตรงไหนขออนุญาตเขียนตรงนี้เนาะค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่ การผลิตใช่ไหม FOH คงที่ FOH ที่เป็น FC ต่อหน่วย ถ้าต้องการ ค่าใช้จ่ายการผลิตต่อหน่วย ค่าใช้จ่าย การผลิต คงที่ ต่อหน่วยนะครับ <laughs> จะเท่ากับ ค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่นะครับ หารด้วย กำลังการผลิตนะ นี่คือสูตรของมันนะครับ ซึ่งนะถ้าดูเสร็จกลับเข้าไปดูโจทย์นะเราต้องใช้ตัวนี้นะ ต้องใช้ยอดนี้นะยอดกำลังการผลิต ไม่ใช่ใช้ยอดนี้นะไม่ใช่จำนวนหน่วยที่ผลิตนะครับเพราะว่าอะไรฮะอันนี้เป็นผลิตจริงใช่ไหม นะครับตามสูตรแล้วมันต้องใช้กำลังการผลิตนะค่าใช้จ่ายในการผลิตคงที่เนี่ยถ้าจะทำต่อหน่วยนะเนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่มันเป็นลักษณะของการประมาณการขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ยอดในการประมาณการซึ่งยอดในการประมาณการนะต้องไม่ใช่ยอดจริงต้องใช้ยอดกำลังการผลิตปกติกำลังการผลิตปกตินั่นหมายถึงว่าสิ่งที่ นะปีก่อนๆมันประมาณเนี้ยเขาก็เลยนะ ประเมินว่ากำลังการผลิตแต่ละปีโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับน่าจะประมาณเท่านี้นะครับเบิร์มันเท่ากันผมแค่ไม่อยากให้นักศึกษาสับสนว่าเฮ้ยมันมีเบิร์มันเท่ากันนะหรือบางข้อถ้ามันไม่เท่ากันเราจะเลือกตัวไหนนะครับสิ่งที่เราเลือกเราต้องเลือกตัวนี้นะต้องใช้กำลังการผลิตนะ ควบคู่กับตัวนี้นะเพราะฉะนั้นก็นำ 5,000 มาหารเลย นะครับเท่าไหร่นะลืม ค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่คือ 200,000 นะครับ เท่าไหร่นะ 5,000 5,000มันมีเป็นบาทเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ฮะ 200,000 หาร 5,000 หน่วยนะครับได้เป็น40 บาทต่อหน่วย อยู่ เนาะ ใช่ไหมเดี๋ยวขอดู 200,000 นะโอเคนะครับ ได้ละตอบข้อ3ได้ละนะครับส่วนมาข้อ4เขาถามว่า ต้นทุนคงที่รวมเป็นจำนวนเท่าใดนะครับไม่ได้ถามจำนวนหน่วยเขาถามว่ารวมแล้วเป็นเท่าไหร่เฉยๆนะครับก็มาบวกกันนะฮะก็มาเอาค่าใช้จ่ายการผลิต กับ S&A ที่เป็น FC นะครับ 200,000 นะ กับ 250,000 ก็ถามยอดรวมใช่ไหมไม่ได้ถามต่อหน่วยผมก็ตอบนี้นะ 450,000 นะ แน่นอนหน่วยเป็นบาทนะ นะฮะ ถ้าบาทหน่วยเราถูกนะครับมันคำตอบมันไม่ค่อยหนีไปเท่าไหร่นะครับมันอาจจะช่วยเราจำด้วยก็ได้นะ ข้อที่5เขาถามว่าอะไร กิจการต้องขายสินค้ากี่หน่วยถึงจะคุ้มทุนก็หาจุดปริมาณขายณจุดคุ้มทุนนั่นเองนะครับ นะสูตรก็คือต้นทุนคงที่ นะฮะหารด้วย CM ต่อหน่วยใช่ไหมฮะ ก็คือเอา 450,000 หารด้วย 40 ใช่ปะไม่ใช่ เท่าไหร่นะข้างบน130นะครับ นี่เป็นบาทนะ เหมือนเดิมผมก็สไตล์ผมนะ <laughs> ผมก็อะไรฮะ บาทตัดบาทหน่วยขึ้นไปคูณเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็นหน่วยนะครับ ไม่ใช่ 3,000 หรือประมาณ 3,462 หน่วยใช่ไหม ปัดขึ้นเสมอใช่ไหมครับปัดขึ้นเสมอถ้าเป็นหน่วยนะครับ ข้อที่อะไรข้อที่6นะครับ ส่วนเกินเพื่อความปลอดภัยมีเท่าใดและคิดเป็นร้อยละอัตราเท่าไหร่นะครับ นะฮะ เราก็มาดูนะครับปกติแล้วเนี่ยนะครับ margin of safety นะครับ เท่ากับนะฮะ ก็เลยนะยอดขายจริงใช่ไหมส่วนมากผมจะใช้ในคลาสผมก็จะบอกว่ายอดจริงนะหมายถึงยอดขายนะลบด้วยยอดณ BEP ยอดขายณจุดคุ้มทุนนะครับยอดจริงนะฮะเราก็กลับไปดูนะครับราคาขายเนี่ยเราขายหน่วยละ260ยอดจริงนี่คือตอนนี้นะฮะ จำนวนที่หน่วยที่ขายได้นะ 2,500 นะโอเคเราก็กลับไปดู ลบด้วยยอด BEP ก็คือนะราคาขายเท่ากัน นะคูณด้วยยอดขายณจุดคุ้มทุนถ้าจะคุ้มทุนก็คือต้อง 3,462 หน่วย นะฮะโอเคดูอย่างนี้ก็รู้ว่ามันติดลบนะฮะ แล้วก็ลองดูนะครับผมได้คำตอบมาแล้วได้ว่าติดลบ 250,120 บาทนะครับแปลว่านะครับอย่างที่บอก margin of safety มันเหมือนกับนะตัว buffer ตัว เกราะคุ้มครองกายเราอะไรเงี้ยนะครับก่อนที่มันจะมาถึงตัวนะแต่ปรากฏว่าจากข้อนี้นะมันกินเนื้อเข้ามาแล้วมันโดนตัวไปแล้วนะ 250,120 บาท นะสูตรถ้าประเด็นก็คือสูตรถ้าสูตรเราถูกนักศึกษาไม่ต้องกังวลเลยนะครับ นะมันก็อันนี้ก็แปลว่าเฮ้ยมันไม่ work อ่ะมันโดนกินเนื้อแล้วนะถ้าแปลความนะครับต่อมาก็มาดูนะ มาอัตรา
เขาแหละไป
margin of safety อ่ะ
เพราะว่าจอยรู้คุยอยู่คนเดียว คุณออยน่ะ
นะครับก็คือติดลบใช่ไหมเขาจะเอา margin of safety
สวัสดีค่ะจอย
นะสูตรเนี่ยนะครับเอายอดจริงลบยอด
จอยจ๋า
ณ BP หารด้วยยอดจริงนะผมก็ใช้ตัวนี้เลยใช่ไหม ติดลบ 250,000 เนี่ย
หาให้หรือยัง
120 นะฮะ หารด้วยยอดจริงนะครับยอดจริงก็คือเท่าไหร่
หาจอยไม่ทันเลยตอนนี้
ไม่ได้คูณ
อาจารย์บอกว่าจะฝากเอกสารที่จอยจะนัดหาจอยแน่ๆแต่ตอนนี้ไปไม่ได้เลย
ผมก็คูณให้กันแล้วนะ
พรุ่งนี้ผอให้ไปส่งน้องก้าว พ่อบอกจะฝากอะไรไว้ เดี๋ยวนั้นอ๋ออยู่นี้ อ๋ออ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวนะ
ทีนี้นะครับเป็นติดลบ
ว่าจอยไปก่อนใช่ไหม
38% นะ 38.48% นะครับในส่วนของข้อ 6
เรื่องเร็วเลย
ข้อที่ 7 นะครับเยอะเหมือนกันเนาะ
อ๋อ
ถ้าต้องการกำไรก่อนภาษี 50,000 นะครับต้องขายกี่หน่วยอัตราภาษีร้อยละ 20 นะครับ ข้อที่ 8 เหมือนกันเลยแต่ว่าเป็น
เขาคุยกับใครอยู่ก็ไม่รู้แล้วก็เมื่อวานนี้สัมภาษณ์
กำไรหลังหักภาษีนะครับ เราตัด 7 กับ 8 กันแล้วกันนะครับข้อที่ 7 นะครับค่าใช้จ่ายนะกำไรก่อนภาษีก็คือ EBT ซึ่งถือว่านะครับ แทนค่าได้เลย
อาจารย์นุ่มคนเหลือแค่นี้เขาเรียกเลยเขาเห็น
ไม่ต้องแปลง
ไง
นะก็คือเอานะ
ที่คุยกันเนี่ยเต็มไปหมด
สูตรนะครับ target profit นะครับกำไรที่ต้องการ
เอาไป อ๋อรู้สึกว่า
เท่ากับต้นทุนคงที่ บวกด้วยกำไรที่ต้องการในที่นี้คือ 50,000
รู้สึกว่าเอกสาร
TP หารด้วย CM ต่อหน่วย
อ๋ออ๋อค่ะหรือว่าเซ็น
ใช่ไหมฮะ
ชื่อ
ตัวนี้เท่าไหร่นะลืม 450,000 บวกอีก 50,000 ที่เริ่มไม่มี 130 บาทต่อหน่วยใช่ไหมครับ เรากลับมาดูตรงนี้หน่อย ขออนุญาตไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ
ไปเซ็นเอกสารที่ตึกโตแต่ตอนนี้
เข้าเอกสารให้จากสี่ได้
130 บาทต่อหน่วย
คะเนี่ย อาจารย์เซ็น
อันนี้คือคำตอบเลยนะครับ ต้องขายได้ 3,847
ถูกต้องนะ
ถ้าถามกี่หน่วยก็โอเคจบละนะครับ แต่ในส่วนของข้อ8เนี่ยนะครับเขาให้ EBT มานะและ EAT มา เราจำเป็นที่ต้องนะหารด้วย1ลบ 0.2 ใช่ไหมครับ เพราะภาษีเขาบอกว่า 20% นะครับ หรือว่า EAT หารด้วย 0.8 นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเท่าไหร่นะครับ 50,000 หาร 0.8 แล้วค่อยเอาไปแทนค่าในสูตร TP นะ ก็เอา 50,000 ผมกดเครื่องคิดเลขข้างนอกนะครับนักศึกษาก็ลองดูนะครับ
เปลี่ยนจนจะถึง
ถ้าโจทย์ข้างในนี้อาจจะลำบากหน่อยหนึ่งนะครับ
เป็นอย่างนี้จริงแม้แต่พนักงาน
เอาตัวเนี้ยมาไปคำนวณในส่วนของ TP
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนปากกาดีกว่า
เราจะเปลี่ยนทำไมใช่ไหมความจริงบางทีนะบางทีไม่ใช่ เนี่ย มันเป็น nature ของรองเท้า พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวไม่รู้ทีวีช่องไหนมาแต่ว่าเราไปก็เวลาไปถ่ายแบบ เราจะใส่ชุดสีอะไรไปเราจะได้มา แต่ว่าจะเอาเสื้อที่คนด้วย แล้วจะเอา ตามของเราได้ เราไม่น่าจะเล็กมากหรอกทีเดียว เราก็ต้องแบบ ใช่แล้วก็เราก็ไม่ต้อง แต่จะไปทำตรงไหน
ไม่ใช่หาร 0.8 นะ หาร 130 บาทต่อหน่วยใช่ไหมครับ หารด้วยกำไรส่วนเกินเดิมนั่นแหละ
เราไม่ได้ไปปวดที่สวนเราไปช่วยเขา
ที่ของ
โอเค วันหลังนี่เธอซื้อเลยนะฉันเห็นหลายรอบแล้วนะ
เดี๋ยวหนูเอา
อะไรที่มันไม่มีนี่คือต้องซื้อแล้วนะ
เรา ไม่ เอาไปให้เขาบ้าง มีถุง
ถุง ต้องสรุปหนึ่งสรุปถุงให้ได้ และสรุปถุงถุงที่หมายถึงถุงวัสดุปลูกผ้าไม่ใช่นะคะ ถุงดิน ถุงดิน5 กิโล วงเล็บ5ถุงผ้า เขาต้องสรุปให้เราด้วย สรุปแบบสิคะ
อันนี้ก็คือข้อ 8 นะครับ ส่วนข้อ 9 เขาถามอีกเหรอ
เราก็จะได้
ข้อ 9 เขาถามว่าอะไร ไม่มีที่แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าราคาสินค้าเพิ่ม 20% ค่าแรงเพิ่มทางตรงเพิ่มอีก
หนึ่งแบบ
20% จะส่งผล กระทบอย่างไรกับจุดคุ้มทุน ตอนนี้จุดคุ้มทุนของเรานะ อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ อยู่ที่เท่านี้นะ 3,462 นะฮะ
ถุงวัสดุปลูกถุงผ้ ป้ารู้สึกว่าป้า
แล้วก็มาต่อนะหวังว่าเราจะมีที่พอนะครับแล้วก็คือต้องคำนวณกำไรส่วนเกินใหม่นะครับ
ป้าว่าคน
พยายามแออัดไว้ตรงนี้นะครับ
รายงาน
โจทย์
แล้วมึงทำหรือยัง
กำไรส่วนเพิ่มเท่าไหร่นะลืม
เท่ากัน
อ่ะแล้วยังไง
ทุกอย่าง
เพิ่ม 20% อย่างละ 20% ตอนนี้เราขายอยู่ที่เท่าไหร่นะ
แล้วมันอยู่ไหน
อยู่ในนี้
ค่าแรงอยู่ที่ 50
แล้วเมื่อไหร่มันจะออกมา
คนที่ทำเนี่ย
เพิ่ม 20% เป็นเท่าไหร่
เออเออ
ก็คือน้ำฝนค่ะ
ก็10 บาทใช่ไหม
ไม่
แต่
ก็ได้
50คูณ 110
แต่ว่าอีวันที่ที่เขาจะทำวันที่
คูณ
20
21
พฤศจิธันวาเนี่ย
1.1 ใช่ไหม
เธอบอก
55 หรอ
ว่า
ว่า
10% มันขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ 20% โอเค 20% นะ
แล้วเราก็จะต้องแก้ตามนั้น
ผมลืม
แก้สไลด์
20% โอเค 20%
ซึ่งตอน นี้เรายังไม่ได้แก้สไลด์
260 คูณ 20% ก็คือคูณ 1.2 นะครับ 312
อะไรเลย ไม่เคยได้แก้เลย
ของอาจารย์นะคะตรงนี้ไม่มีใครรับผิดชอบค่ะ
นะฮะ
ซึ่งสไลด์เดิมเป็นของแบงค์
ส่วน DL
ทีนี้คือแบงค์อาจจะยังข้อมูลอันนี้มา
นะครับจาก 50 คูณด้วย 1.2 เหมือนกัน
ไหม
สไลด์
ก็คูณด้วย 60 จากเดิมเท่าไหร่นะ
แต่เธอไม่ต้องจัดการทั้งหมดเพราะว่า เดี๋ยวเราเผื่อเราไปบอก
50 50 10 ใช่ไหมครับ
แต่
แล้วก็มาดูนะครับ
หนูจะจัดการนี้แล้วเอาทุกอย่างที่ส่งสไลด์
ราคาขายเป็นเท่าไหร่นะ มันเป็นอันใหม่นะครับเดี๋ยวอาจจะต้องดูไปดูมานะ310
มาไว้เลย เพราะว่าฝีมือเขาได้ใช่ไหม เพราะว่า เราอย่างนี้เราต้องหนัก เรา
ไม่ค่อยมีที่แล้ว ก็จะเท่ากับนะครับ310
แล้ว
ขออีกที
ถ้าหนูดูแล้วถ้ามาเยอะเพราะว่า
312
เราอาจจะยังมองเห็นภาพก็ได้
ลบด้วย DM 50 60 FOS FC โจทย์ดีกว่า จดไปจดมา
อืม
ใช่ค่ะ
เราต้องไปบันทึกเทปเอ้ยไม่ใช่เขาจะให้เดินผ่านหน้ากล้องไหมวะ
ก็เดินอยู่ได้ใส่
แต่ที่เราไม่พอนะ
แต่ว่า
อะไรวะ
อย่าออกกล้อง <laughs>
10 บาทนะครับ FOS VC 10 บาท SNA VC นะที่เป็นผันแปรอีก20
ใส่เสื้อสีน้ำตาล เอ้ยมีใส่ตาลเสื้อสี
CM ใหม่ก็คือ
ไม่ใส่เสื้อ พละได้ไหม
อยาก ใส่ หรือว่าจะ
ผิดเดี๋ยวนะ
ตอนแรกว่าจะใส่สีดำแต่ทีนี้คือสีดำหนูว่ามันไม่ค่อยสุภาพเพราะว่าหนูมีอะไร
ใช่
ใส่เสื้อสุภาพดีกว่าค่ะ
เป็น140
เดี๋ยวเพื่อนถ้าเกิดไม่มีอะไรก็ให้ใส่คณะ
ใส่คณะดีกว่า
แต่ถ้าหนูไปขอได้อะไรเงี้ยก็
คิดมันจะยอมไหม
ยอม ไปรอบเดียวก็ไม่ได้ใส่เลย คนที่ไปไป
นี่ฉันไปเยอะนะตั้งแต่
นะอันอื่น
เป็นศาสตราจารย์ดรฟ้าเนี่ย
ไม่เปลี่ยนแล้วนะคงค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่เท่าเดิมนะครับก็ถามอะไร จุดคุ้มทุนจะเป็นยังไงนะครับ
ลอยไป
PET
ลอยไป
หน่วย
เรีย ร้าน
เท่ากับ Fixed Cost เมื่อกี้คือ 450,000 นะ
คือทีนี้อาจารย์ไม่คือ
มาละ
อาจารย์ไม่ต้องมารู้ใช่ไหม
ตัวนี้นะครับ เราก็ใช้ตัวเดิมเลย 450,000 นะ
คิดว่า ทัน ทีนี้
หารด้วยกำไรส่วนเกินใหม่ 172 นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบต่อหน่วยเลยจบแล้วเนี่ยนะ
จะต้องแก้ผ้าหน้ารอดแล้วกัน
บางที
รอเขา แล้วนี่ธีรเดชมาอีกแล้ว
ไม่ใช่
แล้วก็
2616.27
ทำอะไรไม่รู้ซึ่งถ้า เวลาวันนั้นจริงๆอะ
นะหรือประมาณ
ใช่
2617 ยูนิต
เราทำงาน
นะถึงจะคุ้มทุนนะ 2,617 ถึงจะคุ้มทุนนะครับ